เมื่อสามปู่ที่ทำงานสุจริตมาทั้งชีวิต ต้องมาโดนธนาคารโกงหลอกให้กู้เงิน บวกกับบริษัทของพวกเขาเบี้ยวค่าเกษียณวัยชราอันแสนหดหู่กำลังจะมาถึง ทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้นั่นก็คือ ปล้นธนาคารแก้แค้นแม่งเลยเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมนิเจสคือเดิมกับรายการ Just for Game นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับหนังเรื่อง Going to Style สามเก๋าปล้นเขย่าเมืองเหมือนเดิมนะครับใครเคยดูแล้วก็สามารถคอมเมนต์คะแนนได้นะฮะใครยังไม่เคยดูดูสปอยนี้ให้จบแล้วก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมเนี่ยไปดูท้ายคลิปแล้วกัน ว่าผมจะให้กี่คะแนน เริ่มเรื่องมาที่คุณตาคนหนึ่งครับเขามีชื่อว่าป๋าโจ ผมจะเรียกว่าโจแล้วกัน แกได้เดินทางมาทำธุรกรรมที่ธนาคารของแก ซึ่งพอมาถึงแคชเชียร์ก็บอกให้ไปนั่งรอครับ ซึ่งเก้าอี้เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาสำหรับคนแก่เลย พอนั่งปุ๊บถึงคิวปั๊บเอาบอกให้กูลุกกูลุกยากสิทีนี้ ลุงโจได้เข้าไปคุยกับพนักงานในห้องกระจก ซึ่งเรื่องที่คุยกันนั้นก็คือเรื่องเบี้ยประกันครับ ธนาคารได้บอกว่าลุงโจของเราไม่จ่ายค่าประกันมาหลายเดือนแล้ว ทั้งที่ลุงเนี่ยบอกว่าผมจ่ายค่าประกันทุกเดือน แล้วเมื่อคืนนี้ผมจ่าย3งวดภายในเดือนเดียวเพราะว่าธนาคารของคุณโทรมาเรียกเก็บ ลุงโจของเราอยากจะทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับบัญชีของเขาครับ ทางส่วนพนักงานเนี่ยก็หักลบบวกลบคูณหาร แล้วก็บอกลุงโจไปว่า ผมได้เสนอเงินกู้ให้ลุงครับ แล้วก็เป็นเงินกู้โปรโมชั่นแนะนำซึ่งมันหมดอายุไปตั้งแต่เดือนมกราครับ นั่นเลยทำให้ดอกเบี้ยของลุงตอนนี้พุ่งกระฉูด ลุงโจผู้ไม่ได้โง่ของเราก็เลยได้บอกว่า ตอนที่นายโทรมาหาฉันนายบอกฉันว่ามันจะไม่มีดอกเบี้ยแบบนี้เกิดขึ้นเป็นอันขาด แต่ไอ้คุณพนักงานเนี่ยก็ได้บอกไปว่า แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับโอ้โหกวนตีน พนักงานธนาคารต้องการให้ลุงเนี่ยหาเงินมาใช้เบี้ยประกัน ซึ่งตอนนี้ลุงก็เกษียณไม่ได้ทำงานแล้ว และบริษัทที่ลุงเคยทำงานนั้นลุงโทรไปหลายครั้งแล้ว ก็ไม่ได้รับคำตอบเรื่องเงินเกษียณครับ มันค่อนข้างเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย และลุงโจก็ได้หยิบซองสีเหลืองออกมาให้พนักงานดู พนักงานได้รู้ทันทีว่าอ๋อตอนนี้ลุงกำลังผิดสัญญานะครับซองสีเหลืองนั้นเหมือนใบเตือน ซองสีแดงสีอันตรายป๋าโจของเราก็ได้ตอบต่อไปเลยว่า ตอนนี้คุณทำมันแล้วใช่ไหม คุณได้หลอกให้ผมกู้เงินโดยใช้โปรโมชั่นนั่นมาหลอกล่อ เพราะคุณรู้ว่าผมเป็นคนแก่ และก็คงไม่อ่านรายละเอียดในกระดาษทุกขั้นตอนหรอก และตอนนี้ธนาคารก็กำลังจะยึดบ้านลุงครับแม่หาเรื่องยึดบ้านคนแก่ง่ายๆแบบนี้เลยล่ะ ก่อนที่ลุงจะขอคุยกับคนอื่น คนที่ฉลาดกว่านายฮะ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นครับ เอาล่ะสิ มีโจรเข้ามาปล้นธนาคารนี้ พวกเขามากัน 3 คนพร้อมกับปืนกล และได้บอกให้ทุกคนในธนาคารนอนลงกับพื้น พร้อมกับยกมือแล้วก็ยกขาขึ้นเหมือนกับแมวเหมียว พวกเขาทำงานกันเป็นระบบมาก ขู่แคชเชียร์ว่าห้ามกดสัญญาเรียกตำรวจเด็ดขาด โจร2คนได้เดินไปหาแคชเชียร์ทั้งสองฝ่าย และอีกคนก็ยืนคุมอยู่ประตูหน้า พร้อมกับบอกทุกคนว่าเงินเป็นของธนาคารแต่ชีวิตเป็นของคุณ คนสุดท้ายที่เราอยากจะเห็นที่นี่ก็คือตำรวจ เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรตุกติกล่ะ ผมไม่อยากทำให้ใครบาดเจ็บ โอ้โห โจรโคตรจะจิตวิทยา ซึ่งตอนนี้ลุงโจกับไอ้พนักงานชักก็ได้นอนลงกับพื้นด้วยครับ ไอ้ชักมันก็ได้พูดเสียงดังขึ้นว่าผมมาทำงานทุกขั้นตอน ผมทำทุกอย่างตามระเบียบ จนโจรที่เฝ้าหน้าประตูเนี่ยได้ยินและเขาก็เดินเข้ามา ซึ่งป๋าโจก็ได้บอกกับโจรคนนี้ว่า ลุงเป็นตะคริวนะลูกไอ้โจรก็ได้บอกป๋าว่าโอเคงั้นป๋าลุกนั่งได้ป๋าโจได้ยื่นซองสีเหลืองให้โจรครับพอไอ้โจรคนนี้เห็นมันก็ได้รู้ทันทีเลยว่าป๋าโจของเรากำลังจะโดนยึดบ้านแล้วก็บอกว่าเสียใจด้วยนะครับลุงตอนนี้ธนาคารทุกที่เป็นแบบนี้หมดแล้วระบบเงินกู้โกงกินประชาชนยังไงล่ะลุงลุงโจได้ยินอย่างนั้นก็เลยยื่นกระเป๋าตังค์ให้แต่ไอ้โจรคนนี้ก็บอกว่าไม่เอาหรอกลุงผมไม่เอาเงินลุงหรอกพร้อมกับยื่นหน้ามาหาลุงแล้วก็บอกลุงว่ามันเป็นหน้าที่ทางสังคมที่ต้องดูแลคนชรานะป๋าโจก็ได้สังเกตไปเห็นรอยสักที่คอของมันครับแล้วก็ได้บอกไอ้โจรไปว่าแต่ชักมันไม่เห็นจะดูแลอะไรลุงเลยอ่ะจนไอ้โจรเนี่ยหันมาสนใจพี่ชักของเราพร้อมกับบอกว่าเฮ้ยนายกำลังจะยึดบ้านลุงอย่างนั้นเหรอเอากระเป๋าเงินออกมาเดี๋ยวนี้พร้อมกับยึดเงินสดของชักไปทั้งหมดเลยครับแล้วก็บอกให้มันทำท่าแมวเหมียวต่อพวกเขาปล้นเสร็จภายใน2 นาทีและก็ออกไปอย่างสวยงามคำสุดท้ายที่โจร3คนนี้กล่าวไว้ก็คือเราหวังว่าจะไม่มีใครกดสัญญาณเรียกตำรวจใน90 วินี้หรอกนะพวกเราคงไม่อยากสาดกระสุนใส่กันตัดมาที่ไอ้ชักกับลุงโจของเราครับไอ้ชักนี่ถึงกับเยี่ยวแตกกันเลยทีเดียวกลัวโดนยิงลุงโจก็ได้ตอบกวนๆไปว่าเอ้ยไอ้หนุ่มตอนนี้เขามียาอั้นฉี่ให้แล้วนะสำหรับคนแก่นะ <laughs> ลุงโจได้มองโจรพวกนี้แล้วก็ยิ้มไปพลางๆครับเขาได้นึกอะไรออกลุงได้โดนพาตัวมาให้ปากคำที่สถานีตำรวจซึ่งแน่นอนสิ่งที่ลุงจำได้ขึ้นใจเลยก็คือรอยสักที่คอของไอ้โจรนั่นพร้อมกับได้บอกตำรวจไปว่ามันอาจจะเป็นพวกแก๊งรอยสักซึ่งถ้าตามรอยสักนี้ได้ก็อาจจะเจอตัวพวกโจรนี่และผมได้ดูทีวีมาในหนังเขาใช้เวลาตามหารอยสักแบบนี้แค่3วันก็จับโจรได้แล้วส่วนทางด้านตำรวจเนี่ยก็ได้เอื้อมกับชายชราที่ดูแต่ทีวีพร้อมกับบอกลุงโจว่าลุงไอ้เรื่องในหนังกับเรื่องจริงมันต่างกันลิบลับเลยนะ3วันในหนังอาจจะหมายถึง3เดือนในนี้เลยก็ได้ลุงก็ได้แต่ลมเสียครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอ้พวกตำรวจงี่เง่าชักช้าและลุงโจก็โดนปล่อยตัวกลับบ้านไปครับลูกสาวของลุงแล้วก็หลานของเขานั้นก็ได้มารับตัวที่โรงพักบนรถลุงก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้หลานฟังซึ่งหลานก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าแม่ของเธอนั้นจะห้ามไว้ก็ตามครับหลานของลุงบอกว่านี่มันเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากเลยค่ะคุณตาหนูอยากจะมีประสบการณ์อะไรแบบนี้บ้างตอนนี้ลุงโจของเราเสียบ้านหลังนี้ไปไม่ได้เพราะว่าลูกสาวของเธอแล้วก็หลานของเธอนั้นย้ายมาอยู่ด้วยครับลูกสาวของลุงนั้นทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลส่วนหลานของเขานั้นก็เพิ่งเข้าม.ต้นอาชีพผู้ช่วยพยาบาลนั้นมันรายได้น้อยมากลุงโจจะเสียบ้านหลังนี้ไปไม่ได้ลุงได้กลับมาที่บ้านแล้วก็ได้ดูทีวีครับรอยสักที่ลุงให้การไปนั้นและคำพูดของลุงทุกอย่างตำรวจนั้นก็เอามาพูดออกทีวีทั้งที่ตอนแรกบอกว่าไม่เชื่อกูซะด้วยซ้ำตอนนี้เอาคำพูดกูมาใช้ทุกคำเลยนะเสลอซะไม่มีลุงได้ไปหาเพื่อน2คนที่สวนสาธารณะครับและเราก็ได้รู้จักลุงมิลตันซึ่งแกเนี่ยอายุมากหลงๆลืมๆแล้วลุงโจแค่ถามว่าจะให้ใครเล่นสนามต่อไปแกก็ดันหยิบหมายเลข52มาแล้วก็ประกาศว่า52 52ซะงั้นทำให้ลุงเนี่ยส่ายหัวแล้วก็บอกเพื่อนๆว่าถ้าวันไหนฉันหลงขนาดนั้นเนี่ยยิงฉันทิ้งทีนะเว้ยเพื่อนเรามาทำความรู้จักกับเพื่อนของลุงกันดีกว่าครับคนกลางนี้ก็มีชื่อว่าลุงวิวผมจะเรียกว่าลุงวิวแล้วกันส่วนทางซ้ายสุดก็ชื่อว่าลุงอัลเบิร์ตขอเรียกสั้นๆว่าลุงอั้นแล้วกันทั้ง3คนนั้นเป็นเพื่อนกันมา25 ปีแล้วตอนนี้รู้สึกว่าลุงทั้ง3คนจะได้รับซองอะไรบางอย่างจากโรงงานที่พวกเขาทำอยู่ซึ่งมันก็เป็นเหมือนจดหมายลงทะเบียนวันต่อมาพวกลุงก็ได้ไปที่โรงงานที่พวกลุงๆของเรานั้นทำงานมาเป็นเวลากว่า30 ปีจนตอนนี้ลุงทั้ง3คนของเราเกษียณแล้วครับสิ่งที่โรงงานประกาศก็คือ โรงงานนั้นขาดทุน และกำลังจะยุบฐานการผลิตไปผลิตที่เวียดนามแทนทำเอาพนักงานไม่พอใจเป็นอย่างมาก คนประกาศนี้ก็หนักใจเหมือนกันครับ ด้วยระบบเศรษฐกิจแบบนี้ โรงงานของพวกลุงนั้นอยู่ไม่ได้จริง ๆ และสิ่งที่สำคัญมากก็คือ พวกเขาจะตัดเบี้ยเกษียณของพนักงานทุกคน นั่นหมายความว่าลุงวิว ลุงโจ และลุงอั้นของเราจะใช้ชีวิตแบบไม่มีเงินเกษียณตอนแก่ ซึ่งนั่นมันเป็นอะไรที่เลวร้ายมาก ในต่างประเทศเนี่ยจะมีการเก็บภาษีที่แพงมากเลยนะครับ ไม่ว่าเราทำงานอยู่ที่ไหน พอถึงอายุเกษียณของเรา พวกภาษีพวกนั้นก็จะกลับมาเป็นเงินเกษียณให้เรา เอาไว้ใช้ชีวิตตอนแก่นั่นเอง ซึ่งถ้าโรงงานทำแบบนี้ บอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ ลุงโจได้ตอกหน้าคนประกาศไปว่า 30 ปีที่ผมทำงานให้พวกคุณ ผมทำงานมาหนัก มันไม่มีความหมายกับพวกคุณเลย ทุกคนก็ถึงกับเฮกันเลยทีเดียว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทั้ง 3 ลุงได้มานั่งที่ร้านประจำครับ และพวกเขามาร้านนี้แบบประจำเลย อาทิตย์ละ 3 ครั้งกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นลูกค้าประจำ และก็ได้เจอเด็กเสิร์ฟหน้าประจำ พวกเขาได้มาคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และบอกว่าเราสามารถฟ้องพวกเขาได้นะ แต่กว่าจะฟ้องเสร็จพวกเราคงนอนโลงกันไปหมดทุกคนและแก่ๆกันทั้งนั้นแหละครับ ลุงโจได้บอกกับลุงอั้นว่า ฉันบอกหรือยังเกี่ยวกับพวกโจรปล้นธนาคารพวกนั้นมันมีปืนกล ลุงอั้นก็ได้บอกว่านี่นายบอกฉัน6รอบแล้วนะเว้ย ลุงโจนั้นคิดแต่เรื่องวนเวียนอยู่กับการปล้นธนาคารของพวกนั้นครับ จนลุงวิวเนี่ยเตือนว่าเฮ้ยเดี๋ยวสมองก็ขาดเลือดหรอกคิดมาก <laughs> แก่แล้วนะเว้ย ก่อนที่ป้าเด็กเสิร์ฟนี่จะเดินมา ป้าเนี่ยก็เห็นพวกเขาเป็นประจำแล้วก็บอกว่าอ่ะกินกินซะ วันนี้เสิร์ฟพายชีวิตคนมันสั้นทำให้ลุงโจนั้นคิดเรื่องนี้เข้าไปใหญ่แล้วก็ยิ้มกรุบกริบพวกเขาได้กลับมาที่บ้านแล้วก็ดูทีวีกัน ซึ่งในทีวีนั้นก็เป็นละครน้ำเน่านางเอกเนี่ยต้องเลือกผู้ชาย1ใน3คนนี้ ซึ่งลุงทั้ง3คนว่าเธอน่าจะเลือกชายสูทดำแน่นอน แต่ลุงโจที่ติดตามเรื่องนี้มาตลอดก็บอกว่าเธอจูบหมดทุกคน จูบแบบแลกลิ้นด้วย จนทำให้ลุงหมิวพูดขึ้นเลยว่าอ๋องั้นเธอก็ไม่ต่างกับพวกนั้นสินะ พวกนั้นแหละ สุดท้ายพวกเขาก็เดาผิดครับ จนทำให้วงแตก และลุงโจก็ได้กลับบ้านไปก่อนจะบอกลาเพื่อนๆ นึกว่าบ้านจะอยู่ไกล บ้านอยู่ตรงข้ามกันนี่เอง ลุงวิวและลุงอั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันครับ ส่วนลุงโจก็อยู่กับลูกสาวและหลาน แต่พอเขาเดินไปถึงประตูซองสีแดงก็เหน็บอยู่หน้าประตูแล้ว เอาละไอ้ธนาคารเวรนี่เช้าวันต่อมาลุงวิวก็ได้ไปที่โรงพยาบาล และใช่แล้วครับ ลุงแกเป็นโรคไต คุณหมอก็ได้บอกว่าการฟอกไตนั้นทำได้แค่ยื้อ เรื่องที่หมออยากจะพูดจริง ๆ ก็คือ หมออยากให้ลุงนั้นเปลี่ยนไตซะ ซึ่งราคาในการเปลี่ยนไตนั้นมันก็สูงอยู่นะครับ หมอได้แนะนำว่าลุงน่าจะคุยกับครอบครัวลูกหลาน หรือเพื่อนของลุงหรือใครสักคนที่ร่างกายแข็งแรง ส่วนมากคนเป็นโรคไตมักจะทำแบบนั้น ให้พวกเขาบริจาคไตให้ ลุงโจได้กลับมาที่บ้านแล้วก็ได้วิดีโอคอลหาหลานครับ ซึ่งลุงก็คิดถึงหลานมากๆเลย หลานนั้นได้ส่งของขวัญมาให้ เป็นเสื้อแล้วก็กรอบรูปหน้าหลานของเขานั่นเอง ลุงวิวเนี่ยคิดถึงหลานเป็นอย่างมาก และอยากจะไปอยู่กับหลานในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตเขา และลุงก็ไม่ได้อยากจะขอให้หลานเนี่ยมาบริจาคไตให้ครับ เศร้าเว้ย บริษัทก็ดันมาไม่จ่ายค่าบำนาญซะงั้น ส่วนทางด้านลุงอั้นของเราก็ได้รับจ็อบสอนดนตรี ซึ่งแกก็เป็นนักดนตรีเก่าครับ และเด็กที่ลุงอั้นกำลังสอนอยู่นั้นก็ไม่มีพรสวรรค์เอาซะเลย ลุงถึงกับอึ้งว่าเธอแย่ลงทุกอาทิตย์เธอทำได้ยังไงเนี่ย พูดตามตรง เธอไม่ได้ชอบมัน เธอไม่ได้รักมัน เธอไม่มีพรสวรรค์ เธอไม่อยากทำหรืออะไรกันแน่ เธอแค่ทำมันไปวันๆให้เวลาผ่านไป ก่อนลุงจะจากไปครับ และเด็กคนนี้ก็ได้เข้ามาขอบคุณเขา ซึ่งไอ้น้องหนูคนนี้เนี่ยก็บอกว่าความฝันจริงๆของเขาก็คืออยากเป็นนักเต้นเหมือนกับบิยอนเซ่ โอ้โห รู้ละว่าทำไมไม่ชอบเครื่องดนตรี อยากเป็นนักเต้น